สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้พบกับฝรั่งฝั่งโขงในครัวอีกแล้วจ้า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดส้มกระดูกหมูกินจ้า ส้มกระดูกหมูทำกินเองในต่างแดนจ้า โดยที่บ่ต้องไปซื้อเพิ่นกินก็ได้จ้า ทำเองสูตรง่ายๆ ทำกินในบ้านของเราเองจ้า มาไปเบิ่งว่าฝรั่งฝั่งโขงเฮ็ดแบบใดเนาะจ้าเนาะ มีเครื่องปรุงเครื่องผสมอีหยังแน่เนาะจ้าเนาะ สูตรไม่เน่าไม่เหม็นจ้า แซ่บอร่อยนัวนัวเลยจ้า มาไปดูกับฝรั่งฝั่งโขงเลยจ้าว่ามีอะไรบ้าง ไปเลยจ้า นี่จ้า ก่อนอื่นก็จะมีหมูกระดูกหมูอ่อนของเรา นี่จ้า ล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วจ้า กระดูกหมูอ่อน อันนี้เป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวหุงข้าวเจ้าเฮาก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าต้องเอาไปล้างน้ำซะก่อน ล้างน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำทิ้งไว้ พักทิ้งไว้จ้า อันนี้ก็จะเป็นผงโลโบของเรา ผงไอ้แหนมของเฮาจ้า มีสูตรนี่ ผงอันนี้แซ่บตลอดเวลาจ้า ทำยามใดก็แซ่บยามนั่นจ้า อันนี้เป็นกระเทียมตำละเอียดจ้า อันนี้ก็จะเป็นเกลือของเรา นี่ก็จะชูรสจ้า แล้วแต่ไผมักบ่มักเนาะจ้าเนาะ ไผมักก็ใส่เด้อชูรส ไผบ่มักก็สามารถบ่ใส่ได้เนาะจ้าเนาะ ก็จะมีประมาณนี้แหละจ้า เครื่องที่เตรียมไว้ปะ ดูกันเลยจ้าว่าทำยังไงมั่ง นี่จ้า ก่อนอื่นเราก็เกลือลงไปก่อนเลยจ้า เกลือใส่ลงไปจ้า เกลือลงไป ผงแหนมผงโลโบของเราลงไปเลยจ้ะ คั่นจ้ะ นวด คั่นให้เพิ่นเข้ากัน นวดไปเรื่อยๆจ้ะ นวดจนผงละลายแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ ชูรสจ้า แล้วแต่ใครชอบเด้อจ้าเด้อ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ใส่ได้จ้า สูตรใครสูตรมันแล้วแต่จ้า จ้ะ ทำการนวดไปเรื่อยๆจ้ะ นวดให้เครื่องเข้ากันจ้ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆ สูตรนี้รับรอง 100% แซ่บไม่เน่าจ้ะ ไม่มีเน่าจ้ะ จะนวดทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ ไผที่ทำบ่เป็นหรือว่าหัดทำอีหยังเนาะจ้ะเนาะสามารถเอาสูตรฝรั่งฝั่งโขงไปเฮ็ดกินได้ง่ายดายเลยจ้ะ แล้วจะติดใจ กระเทียมจ้ากระเทียมที่เฮาโขลกไว้โขลกแหลกโขลกหยาบได้หมดเด้อจ้ะเด้อกระเทียม ลงไปคั่นเลยจ้ะ หอมกลิ่นกระเทียมขึ้นมาทันทีจ้ะ สูตรนี้ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องได้ติดใจเลยจ้ะ เป็นบ่เป็นก็แซ่บจ้ะสูตรฝรั่งฝั่งโขง นี่จ้ะ สูตรฝรั่งฝั่งโขง คั่นไปเรื่อยๆจ้ะ นวดไปเรื่อยๆ เพิ่นจะแข็งโตของเพิ่น เนื้อก็จะหอม คั่นจนทุกอย่างเข้ากันดีจ้ะ ข้าวเหนียวที่เฮาเตรียมไว้จ้ะ ที่เฮาล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยลงไปจ้ะ ข้าวนี่ใส่เพื่อให้เพิ่นออกเปรี้ยวเร็วออกเปรี้ยวแซ่บๆนัวๆนั่นแหละจ้ะใส่ข้าวเข้าไปเพิ่นจะเปรี้ยวๆนัวๆหอมๆจ้ะจ้ะกะละมังก็จะแล่นไปแล่นมาจ้ะนวดทุกอย่างให้เข้ากันดี สูตรนี้ทำกินประจำจ้ะ กล่องของเราเตรียมไว้ นี่ ลงไปเลยจ้ะ จะเอากระดูกลงก่อนจ้ะ จ้ะ เรียงให้สวย ออกมาจะได้อร่อยอร่อยจ้า พอดีเต็มกล่องจ้ะ นี่ เขาก็จะกดให้เพิ่นแน่นหน่อยนึงจ้ะ หน้าร้อนเปรี้ยวเร็วจ้ะ 2-3 วันก็เปรี้ยวแล้วจ้ะ หน้าร้อน ก็จะทิ้งไว้ เบิ่งน้ำเพิ่นออกมาก็แสดงว่า ของแหนมของเฮาเป็นแล้วจ้ะ นี่จ้า เดี๋ยวรอดูตอนมันเป็นเนาะจ้ะเนาะ จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ทำเสร็จออกมาแล้ว ส้มกระดูกหมูอ่อนหรือว่าส้มซี่โครงหมูนะจ้า เอาไว้ 3 มื้อเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากกินก่อนก็กินได้จ้ะ 2 มื้อก็ได้ คัน 3 มื้อออกมางามจังซี่เลยจ้ะนี่ นี่เป็นแบบนี้จ้ะ ใช้มือจับเลยจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขง นี่จ้ะ เนื้อเพิ่นจะแข็งเลยจ้ะนี่ เนื้อจะแข็งหอมมากจ้ะ หอมเด้ คันคั้นเป็นเนื้อเพิ่นก็จะแข็งดิ้งแบบนี้แหละจ้า ส้มกระดูกหมูอ่อน จ้ะ ของเราแซ่บมาก อร่อยมากจ้ะ หอมหอมเลย หอมมากจ้า น่ากินบ่จ้านี่ ผู้ใดที่เฮ็ดบ่เป็นเอาสูตรฝรั่งฝั่งโขงไปเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ เอาสูตรฝรั่งฝั่งโขงไปทำกินเลยจ้า คันไผหาซื้อบ่ได้หรือว่าบ่มีหม่องซื้อเนาะจ้าเนาะ สูตรนี้หอมๆ แซ่บๆ เลยจ้านี่ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็เอาอันนั้นเด้อจ้าเด้อ เอาอันเข้าช่องแข็งไว้ ตักใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็เข้าช่องแข็งเลยจ้า ตักเข้าช่องแข็งไว้จ้า แบ่งไว้เอาออกมากินเทื่อละหน่อยเนาะจ้าเนาะ หอมน่าอร่อยมากเลยจ้า เป็นแล้วเรียบร้อยจ้า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของฝรั่งฝั่งโขงนะคะ ว่าวันๆ ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรที่ไหน วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาทำส้มกระดูกหมูอ่อน หรือว่าส้มไก่ซี่โครงหมูเนาะจ้าเนาะ หอมอร่อยเลยจ้า สูตรนี้แซ่บถึงใจแน่นอนเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์นะคะ ไปละจ้า ขอบคุณค่ะ